อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับในเกมนะครับ Simu SimuDrone นะ ก็เป็น simulator นะครับสำหรับใช้กับรีโมท อาร์ ซี เอ็น วัน นะครับ แล้วก็โหลดได้ทั้ง Android ทั้งอ่า Apple นะครับ อย่างตัวนี้ผมใช้ iPad Air นะครับ iPad Air ห้า นะ เป็นตัว เอ็ม วัน นะครับ ก็ต่อสาย ยู เอส บี ซี ครับจากหัวด้านนี้นะครับของตัวรีโมทเข้าไปที่เครื่องเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะทำการ Connect ของมันเองนะครับ มาลองดูกันนะครับ วิธีขึ้นก็เหมือนกับทั่วไปครับ ก็ทำทำท่าตัว V นี้นะครับ ตอนเอาขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาเครื่องลงก่อนนะครับ อืมนะโอเคครับ วิธีการขึ้นนะครับ เราก็เลือกฉากก่อนนะครับนะแล้วเดี๋ยวจะบินที่นี่นะครับ เลือกได้ระหว่างโหมด Cinema นะครับ โหมด Normal โหมด Sport นะ เดี๋ยวเราจะบินด้วยโหมด N นะครับ โหมด Normal นะ โอเคครับ วิธีการเอาขึ้นก็แค่นี้เครื่องสตาร์ทละนะครับ control เหมือนจริงทุกอย่างครับ เลือกโหมดได้นะครับ อันนี้เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ เลื่อนซ้าย เลื่อนขวา หมุนลำนะฮะ นี่ได้ทุกอย่างนะครับ เหมือนปกติอ่ะนะครับ อันนี้เอาเครื่องลงนะครับ เอาเครื่องขึ้นนะ ใช้ในการฝึกมือได้ครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดให้เลือกนะครับ จะเป็น เอฟ พี วี นะครับ เวลาเลี้ยวกล้องมันจะเอียงตามไปด้วยนะครับ เหมือนเรานั่งบนลำนะครับ แล้วก็จอยสติ๊กนะครับ เลือกโหมดได้นะครับเอาโทษโทษจอยสติ๊ก on คือโชว์ขึ้นมาหน้าจอนะครับ เช่นเดินหน้าถอยหลังนะครับ เราสามารถขับขับบนจอได้นะ กรณีที่เราไม่ได้ใช้รีโมทนะครับ เรา off ไป แล้วก็เลือกโหมดจอได้จอยได้นะครับ เช่นจะเป็นโหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสาม ค่าโรงงานส่วนใหญ่จะเป็นโหมดสองมาอยู่แล้วนะครับนะเครื่องโรงงานนะ โอเคนะครับ ด้านล่างก็มีใส่กริดนะฮะ ปิดเปิด ใช้สำหรับซ้อมบินได้ Sound Effect นะครับ ก็คือเสียงเครื่องเวลาขึ้นลงนะครับ ส่วนเพลงเนี่ยอันนี้ปิดไปนะครับ น่ารำคาญมากบอกเลย <laughs> นี่ มันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเวลานะครับ ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกเป็นไมค์นะครับ หรือเลือกเป็น เอ็ม เอส ที Meter per sec ก็ป่ะ ไม่แน่ใจฮะ Metric นะครับ ส่วนใหญ่ก็เลือกเป็นไมค์แล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ พอเครื่องลอยลำแล้วก็บินเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ แล้วก็ปรับกล้องได้ด้วย นี่ ปรับกล้องได้เหมือนเหมือนเหมือนในเครื่องจริงเราอะนะครับ เอาไว้ฝึกมือได้นะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ขับไม่แข็งนะครับ ยังไม่ต้องใช้เครื่องจริง เครื่องจริงก็เดี๋ยวรอว่างๆแล้วก็ไปนั่นนะครับ ไปไปลองฝึกดูนะครับ อยากจะหมุนอยากจะ freehand ท่าไหนตามสบายเลยครับ ตอนนี้ แต่สำหรับคนที่เล่นฟรีนะครับ มันจะมี coin อยู่ตรงนี้ให้สิบเหรียญ สิบเหรียญนี่ก็คือตกได้สิบครั้ง แล้วเกมนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเวลาลงทีหนึ่ง ไม่มีการ landing นะครับ ลงยังไงก็ได้ลงช้าแค่ไหนก็ได้ เสีย coin อยู่ดีครับ มันจะตีเป็นเครื่องตกนะ อ่าเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับ ส่วน ถ้าเอาสะดวกเลยอ่ะ ส่วนใหญ่ผมจะโหลดลงเล่นในมือถือครับ แล้วก็ซื้อ ซื้อ coin มันอะซื้อตรงเนี้ย นะครับ มันจะมีตะกร้า coin อยู่ ซื้อ coin เอ่อ unlimit ไปเลยครับ ประมาณหนึ่งร้อยสิบ บาท เราก็จะมีตรงนี้เป็น unlimit นะครับ เล่นไปเลยเท่าไหร่เท่ากันนะ นี่ครับ ปรับจอขึ้น อ่า โทษนะครับ ปรับ สู่เอ้ยโทษนะ กล้องกระดกขึ้นกระดกลง นะครับ กล้องกระดกขึ้นกระดกลงก็คือที่เดิมนะครับ แต่ถ่ายรูปไม่ได้แต่มีเสียงให้ เสียงมาจากรีโมทเราแหละนะครับ นะ อ่ะไปลองหาเล่นกันดูครับ SimuDrone ฮะ โอเคเลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อโดรนใหม่แล้วก็อยากจะฝึกมือนะ อย่างผมก็ยังอยู่ในช่วงฝึกขับอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยต้องซื้อเป็น coin unlimited ไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ฝึกช่วงเวลาว่างๆนะครับ เดินหน้าถอยหลังได้นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมเอาเครื่องลงต่ำนิดนึง แล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูครับว่า ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ จะเร็วขึ้นไปอีก อ่าผมจะบินด้วยโหมดสปอร์ตนะครับ อันนี้ดันดันสุด stick นะ ดันสุดอย่างเดียวครับ ขึ้นลงได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ถามว่าชนต้นไม้พังไหมชนเลยครับ เออไม่กล้าชน <laughs> สัญชาตญาณสั่งว่าห้ามชน อ้าวไม่ชนเฉย เดี๋ยวหาบ้านชน ชนบ้านก็คือร่วงเลยนะครับ โอเคเจอบ้านละ ตามมาตามมา ตามมาชนปึ้ง นี่คืออาการชนครับชนเสร็จแล้วก็มันจะ hit game over นะครับ พอ restart ปุ๊บ อ่าโอเคขึ้นครับ ไปเลย เห็นไหมฮะมันตัดเหรียญละ สำหรับ iPad นี้ผมเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วนะครับ เอามาลองให้เพื่อนๆดูนะ แต่ใน มือถือเนี่ยเป็น Unlimited ครับ มือถือผมเป็น Android ฮะมันก็เลยจะไม่ไม่ซิงก์กันนะครับ สำหรับคนที่จะฝึกถ่ายรูปก็เล่นได้นะครับอันนี้ แนะนำเลยนะ โอเคในนี้ยังผมเคสนี้ฝึกถ่ายรูปนะครับ ถอยหลังมานิดนึง อ่ะโอเคอย่างเงี้ยครับหามุมถ่ายรูปก็บิดบิดหา เนี่ยเอาไว้ฝึกอย่างนี้ก็ได้ครับอย่างเงี้ยผมยังหมุนไม่แม่นนะฮะ ถ้าเป็นหมุนหมุนซ้ายอ่ะสไลด์แล้วก็เลี้ยว อะไรประมาณนี้ครับอ่ะนะครับ เพิ่งลองได้สักไม่ถึงอาทิตย์เหมือนกันฮะสนุกดีนะครับสำหรับการใช้ รีโมทของ Dji นะครับ อาร์ ซี เอ็น วัน นะแล้วก็มาชนกับ iPad นะครับหรือเสียบกับมือถือก็ได้นะครับ โอเคครับวันนี้มาแวะมารีวิวเท่านี้ฮะให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับจะได้เอาไปลองเล่นกันนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย